ช่วงนี้ฝนตกอย่าเพิ่งวางใจนะคะ
เออ
จอดรถไว้ตรงไหนลงมาดูบ่อยๆ นี่ น้องคนนี้เห็นฝนตกก็เลยขึ้นไปนอน
อืมครับ
จอดรถเสร็จกลางวันแสกๆคงไม่มีใครมาเอาละมั้งรถมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่ามาค่ะ
เออ ทุกวันอืมครับ
นี่ที่นนทบุรีนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ ที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดนนทบุรี มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีดำแดงจอดไว้
เออ
มีคนขับรถเก๋งมาเอ้า
อื มครับ
แล้วมากันสองคนค่ะ มือเท้าดีด้วย รถก็ดูดีเนี่ยเอ๊ะแต่มาขโมยมอเตอร์ไซค์เขา
เออ
ลงมาปุ๊บใช้เวลา 5 นาทีค่ะ เอาอุปกรณ์ที่ตัวเองเตรียมมา แล้วก็ทำอะไรไม่รู้กับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับออกไปหน้าตาเฉยเลยค่ะ
อื ม ครับ
เจ้าของรถคุณประภาวดีนะคะพอเห็นว่าอ้าวรถที่จอดไว้คอนโดเมืองทอง
เออ
ก็ปรากฏว่ามันหายไปแล้วค่ะ ตั้งแต่ 8:30 พอมาดูตอนเย็นหายไปเลยไปดูกล้องวงจรปิดโอ้โห ข่าวสุดเลย มันมีคนขโมยไปแล้วผู้ชายสองคนนะอายุประมาณ
อื มครับ
20-25 ปีค่ะ แล้วมารถเก๋งซะด้วยหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ก็เลยพยายามที่จะจำภาพได้ว่าเป็นอย่างนี้ไปแจ้งตำรวจค่ะตำรวจที่สภ.ปากเกร็ดนนทบุรีก็บันทึกเหตุการณ์ไว้
อื มครับ
น้องประภาวดีบอกว่าเห็นใจหนูเหอะเนี่ยไหมหนูก็เห็นภาพมันบาดตาบาดใจเหลือเกินมอเตอร์ไซคันนี้กว่าจะเก็บเงินซื้อได้กว่าจะผ่อนอีกเหลือแค่2 ปีก็จะผ่อนหมดแล้ว
เออ อืม
เหลือนี่อีก 90,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้ยังไงล่ะ ต้องผ่อนกุญแจเข้าแล้วค่ะ
อืม
เลยฝากตำรวจให้ติดตามหน่อย เพราะว่าถ้าไม่ได้รถคืนมาคงไม่มีเงินซื้อใหม่และเศรษฐกิจแบบนี้นะคะฝากเตือนกันไว้
เออ อืมครับ
กลางวันข้างถนนรถติดเอ้ามาข้โมยมอเตอร์ไซค์เขาได้นะ
นะ โอ ครับอืมทุกวันนะครับอา
ค่ะ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง